อุ้ยอุ้ยดี อุ้ยอุ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ สองร้อยยี่สิบเก้าไม่ไหวแล้วมึงโคตรปังมันมันมันที่สุดแล้วเว้ยอันเนี้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับบิงอีกแล้วนะคะสำหรับอาทิตย์นี้กลับมาอีกแล้วกับคลิป Unbox รอบนี้เป็น Unbox อี พี ที่เออสิบ สิบ สิบเท่าไหร่แล้ววะ น่าจะสิบสองแล้ว วันนี้ที่เราจะมา unbox กันตามที่เพื่อนๆขอมาคืออยากให้เรา unbox ร้านใน ไอ จี แต่ว่าเราคัดมาทั้งหมดประมาณเกือบสามสิบร้านนะคะ แล้วก็ทุกชิ้นทุกร้านสินค้าไม่เลยห้าร้อยบาทนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าประหยัดงบแต่ละร้านอะปังปังปุริเย่แน่นอน แล้วก็แบบของดีไซน์คือบอกเลยว่าของเก๋สุดอะไรสุดนะคะ แล้วก็แต่ละร้านเนี่ยเรามีขอโปรโมชั่นมาให้เพื่อนๆแล้วหมดทั้งมวลก็จะเป็นแบบเครื่องแต่งกายงานแฟชั่นตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างจริงกาเบล อย่าลืมนะคะ ก่อนดูกดเลยไว้ก่อนจ้า งั้นเดี๋ยวเราไปไปเริ่มเลยปะอ่ะเริ่มเลยค่ะ เอาของที่ใหญ่ที่สุดก่อนแล้วกัน คือจริงอะของมันจะคละมาก มันจะมีแบบว่าของแต่งบ้านต่างๆด้วย จะพยายามคละมาหลายๆอัน ไม่มีกรรไกรใช่ คือกูต้องใช้มือแกะ อ๋อ อันนี้จะเป็นของแบบแนวช่วงเนี้ยใครแต่งบ้านทำบ้านอยู่ให้พุ่งตัวไปที่ร้านนี้นะคะ เขาจะขายเป็นแบบ คือทุกคนอาจจะดูแล้วแบบว่า เอ๊ะ มันคือรูปอะไร แต่มันคือของคนที่มีงานอารมณ์ศิลป์ ระบายออกมามันจะให้ feel เหมือนแบบว่า เอ๊ะ กูทำเอง แต่เปล่า คือเขามีให้แล้วก็คือระบายตามสีตามเบอร์ ในเนี้ยเขาก็จะมีสีให้ทั้งหมดเลยแบบนี้มองดีงาม คนเขาดูมาตั้งนานลืมบอกชื่อร้าน ร้านชื่อยินดีเดคอร์นะคะ เขาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณบิงและคุณปื้ม วันนี้ปื้มไม่มา ปื้มทิพย์ไปก่อนละกัน ปื้มทิพย์ เขาแบบว่าเป็นรูประบายสีตามตัวเลข ซึ่งรูปเขาก็จะมีราคาตั้งแต่แบบว่า สองร้อยเก้าสิบ จนถึงแบบ สี่ร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีไซส์หลายขนาดมากๆ ซึ่งเขาส่งมาให้เราทั้งหมด สามลาย หุ้ยอันนี้ดีมากจริง อ่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่ง เอาไว้แบบเป็น prop แต่งห้องคือปังสุด หุ้ยน่ารักอ่ะ ดูดิ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะ นี่นี่เขาส่งมาให้เราสี่รูป อุ้ยน่ารักทุกรูปเลย ดีมากๆ แล้วก็เป็นของแต่งบ้านที่แบบว่าทำเสร็จแล้วคง proud เพราะว่าไม่มีปัญญาวาดเองก็เอาแบบนี้ไปก่อน ถ้าช่วงนี้กูหายไปก็ไม่ต้องตามนะ อันนี้แล้วกัน ร้านนี้นะคะ Everyday with Avocado นะคะ จะเป็นแนวแบบร้านเสื้อผ้า แนวเกาหลีเกาหลี แล้วเขาก็บอกว่าถ้าใครมาจากคลิป unbox อันนี้นะคะ มีส่วนลดพิเศษให้ด้วย เมื่อซื้อครบ ห้าร้อย บาท ลดทันที หนึ่งร้อย บาท อุ้ยคุณแม่ลดเยอะนะ ซื้อภายในหนึ่งเดือนนะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะ คือร้านเนี้ยจะเป็นแนวแบบคุมโทนมากๆ มีความ earth tone แนวแบบว่าเกาหลีเกาหลี อุ้ย ชอบ อันนี้จะเป็นแนวแบบว่าเสื้อแบบเสื้อกั๊กเป็นแบบว่าไหมพรมแต่ว่าร้านนี้เขาจะคุมโทนมากๆนะคะ ทุกอย่างจะเป็นแนวแบบสีน้ำตาลสีครีมแบบ earth tone ต่างๆ แล้วก็ใส่อันนี้กับกระโปรงยาวๆ หรือจะใส่กับแบบกระโปรงยีนสีครีม ซึ่งตอนนี้มามากเหมาะกับการไปคาเฟ่นะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ราคาดีมากแล้วแบบงานโอเคมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นแนวแบบดอกๆบ้าง เกาหลีกูแล้วก็จะเป็นแบบว่ามีสายให้ผูกข้างหลังอันนี้นะคะ คือแบบนี้มันง่ายตรงที่ว่าเราสามารถใส่กับ everyday look วันธรรมดาวันธรรมดาหรือว่าวันสบายๆก็ได้ตัวนี้ ตัวสุดท้ายเป็นเดรสยาวแบบนี้นะคะ ใครชอบแนวแบบสาวเกาหลีแบบเวลาไปคาเฟ่ที่เน้นแบบเดรสอะเหมาะกับแบบว่าชิลอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยคือเลิศมากๆ ห้าร้อยเก้าสิบ จะเลยมา เก้าสิบ บาทนะคะ ก็พยายามคะมาให้แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะขายในราคาแบบไม่ค่อยเลย ห้าร้อย ต่อไปนะคะจากร้าน Your Bag Friend นะคะ ให้ทายว่าขายอะไรนี่บอกเลยนะคะว่าเสียทรัพย์แน่นอน เริ่มจากอันนี้นะคะ คือจะเป็นแนวแบบกระเป๋าแบบใส่ฝอแบบว่า cute ๆมีความชิบูย่าฮาราจูกุ อันนี้คือน่ารักมากๆ เป็นน้องขน เป็นน้องเสือสีชมพูนะคะ อันนี้คือใช้แล้วจริตต้องมา เข้าใจว่าจริตเนี้ย ก็ใครชอบแนวแบบอะไรอย่างเงี้ย แนวแบบปุกปุยไปทางร้านนี้ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น อ่ะก็จะมีสายโซ่ให้ แล้วก็จะเป็นสายอันนี้นะคะ ใส่ฝอเบาๆ ที่เหลือเขาก็จะเป็นขายพวกแบบของน่ารักน่ารัก พวกแหวนต่างๆ นี่แล้วก็จะมีพวกแบบงานกิฟต์กิฟต์แบลอะ get ปะกิฟต์แบบน่ารักอะแล้วก็จะมีกิฟต์หนีบผมแบบนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบงานแหวนที่เขาฮิตกันช่วงนี้ จากร้านนี้แล้วกัน I just can't ward off นะคะ ไปลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเข้ามาจากช่องนี้ อ่ะ มินิมอลหนึ่ง matte เฮ้ย อ๋อ อันนี้น่ารักมากทุกคน ร้านนี้เป็นเสื้อผ้า แนวแบบน่ารักน่ารัก cute ๆ อันนี้จะเป็นเดรสสีดำนะคะ ที่แบบว่าแนวมินิมอลมากๆ detail คือรูดตรงนี้รูดแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย get ป้าคือเป็นเดรสแบบว่าชะนีตัวน้อยเป็นแบบมินิเดรสแบบนี้เลย อันเนี้ยน่ารักมากๆ คือช่วงเนี้ยบิงชอบใส่กางเกงนี้มาก เพราะว่าคือใส่อยู่บ้านด้วย แล้วก็ใส่ออกจากบ้านแล้วมันก็ดูแบบดูดีอะเป็นกางเกงแนวแบบว่ายางยืดแบบเนี้ย แล้วก็เป็นผ้าลูกฟูกอะเคยซื้อมาแล้วก็ใส่แม่งอยู่ตรงอย่างนั้นอะคือปกติอะอยู่บ้านทุกวันก็จะใส่แบบนี้หรือออกจากบ้านคือ ถ้าวันชิวๆอะจะมีแต่กางเกงแบบนี้เต็มบ้านเลย แล้วผ้าหนากำลังดี แล้วสีสวยเป็นสีแบบ choco เลิศนะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวสายเดี่ยวสีฟ้านี่น่ารัก ราคา สามร้อยแปดสิบ บาท เป็นแบบเนี้ยอย่างเช่นสมมติวันเนี้ยบิงใส่เสื้อเนี้ยบิงก็ใส่เนี้ยทับ ก็คือน่ารักแล้ววะใส่กับกางเกงยีนกางเกงขาวอะไรใดๆให้ดูผ้าก่อนมันจะเป็นแบบขึ้นๆอย่างนี้นะคะ สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ใครหาเสื้อผ้าแนวแบบว่ามินิมอลมีความแบบสาวๆหน่อยร้านนี้ค่ะคุยทุกคนแต่ละร้านคือราคาดีแล้วก็ของปังมาก ชื่อร้านว่าบับบาบริงจะเป็นขายแหวนที่เดี๋ยวนี้เขาฮิตกัน อาจจะให้ให้ดูซองก่อนนะ คือร้านนี้จะมีความน่ารักมากๆ cute มากๆ นี่อ่ะแบบนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นประมาณ สองร้อยอุ้ยน่ารักมาก มันจะไม่ใช่ทานอส แต่คือจะเป็นแหวนแนวแหวนเรซินเริ่มต้นที่ สองร้อย ประมาณนี้อ่ะให้ดู คือมันทำให้แบบว่าจริตของลุคเราอะดูเก๋มากขึ้น สั่งเป็นตัวอักษรได้ไซส์ได้มีแบบให้เลือกเยอะนะคะ อันนี้มันมันมันที่สุดแล้วเว้ยอันเนี้ย อันนี้คือดีงามมากๆนะคะ จากร้านชื่อว่าวาฮ่าวา วาฮ่า วาฮะวาฮะสตูดิโอนะคะ ร้านนี้เขาจะเป็นขายกระเป๋าผ้าสกรีนคำตามสั่งได้นะคะ ก็ถ้าโปรโมชั่นใครมาจากช่องทางเราลด ห้าสิบ บาท ไม่ว่าจะเป็นสินค้าใดก็ได้ เขา custom มาให้เรา ก็คือชื่อบิงใช่ปะที่สุดข้างในนะคะ เขาก็จะมีแบบว่าปักเป็นโลโก้ร้านเขา อันนี้ใบแรกเป็นแบบ custom นะ ถ้าใครแบบอยากได้ชื่ออะไรก็สามารถ custom เป็นชื่อตัวเองได้นะคะ เป็นของขวัญให้แบบคนรู้ใจก็ได้ อันที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นหมวกที่เขาบอกว่าเขาเพิ่งออกมาเป็นสองสีที่เขาส่งมาให้เรานะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ก็จะเป็นแบบข้อคำของร้านเขาเนาะ อันนี้ก็แบบว่า Don't Panic กับอันนี้เป็น Young and Rich ดีปะ ปังอ่ะ เออ อันนี้ปัง อันนี้จะเป็นถุงผ้าที่เป็นลายของร้านเขา เก๋อ่ะ แล้วทรงแบบมันสามารถถือไปข้างนอกได้นะคะ แบบนี้เลิศ ตอนนี้สีที่มาแรงนะคะ บอกเลยว่าอยู่ในคลิปนี้ของเราหมดแล้วในคลิป unbox นะคะ จะเขียวจะส้มจะอะไร มีหมดทุกหมวด มารองเท้ากันบ้าง อันนี้ราคาน่ารัก ร้านชื่อว่า Pikra P I K R A Shoes เขาบอกว่าอยากมอบส่วนลดนะคะ ซื้อรองเท้า ห้าร้อย บาทขึ้นไปลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะหุยดี ถูกมากแล้วก็ปังมากนะทุกคนร้านเนี้ย สี่ร้อยห้าสิบ บาท น่ารักมาก เป็นสีเขียวแบบเลมอนแบบนี้นะคะ เขียวแบบเขียวเขาเรียกเขียวอะไร เขียวเชอร์เบต แล้วก็เป็นส้นแบบอย่างนี้ ส้นกลมๆด้วย ราคาดีมาก แล้วก็มีไซส์ให้เลือก จะบอกว่านิ่มมากๆ ให้ดูความนิ่มของคู่นี้เห็นปะ อ่ะรองเท้านิ่มหัวหน้า ร้านนี้ชื่อร้านว่า A Gleam in T O หนึ่ง หนึ่ง เป็นเสื้อ crop top เสื้อเน็ตไอดอลนะคะ หรือว่าแบบว่าเสื้อตัวจิ๋วต่างๆ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อย บาทถึง สามร้อยห้าสิบ โปรโมชั่นคือส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สาม ชิ้นฟรีค่าจัดส่ง เริ่มที่ตัวแรกเสื้อกล้ามคอเหลี่ยมผ้าล่องยืด สองร้อยสามสิบ บาท พวกผ้าอย่างเงี้ยมันใส่แล้วสวยอะดูไม่ได้ซ้ำกับร้านอื่นมากมาย มันจะเป็นคอเหลี่ยมซึ่งถ้าคอกว้างๆมันทำให้เราดูมีไหล่อะคือแบบว่าใครจะซื้อพวกแนวผ้ายืดแนะนำแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะมาก อย่างบิงอะเลือกเป็นสีเขียวนี้ แล้วคือเขียวเขาเป็นเขียวแบบเขียวที่ใส่แล้วผิวผิวแบบขับผิวอะเฮ้ยได้มากอะแนะนำนะคะสองสีนี้ไปไปตำนะคะสองร้อยสามสิบ บาท เป็นเสื้อเน็ตไอดอลใส่กับกางเกงยีนกรุบกริบ เสื้อกล้ามทรง basic แต่ว่าจะมี detail ก็คือเขาจะมีเดินด้ายตัดแบบก็เป็นแนวแบบว่า cool ๆใส่กับกางเกงสีดำอะไรอย่างเงี้ยได้ ราคาตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท ใครหาเสื้อกล้ามเสื้อหมาเสื้อเน็ตไอดอลเสื้อแบบว่าตะมุตะมิไปร้านนี้ค่ะ ร้านนี้น่ารักมาก คือเป็นร้านที่แบบเพิ่งส่งไปเมาส์กับเพื่อนว่าเฮ้ย packaging ดีมาก ชื่อร้านว่า Orange Basket นะคะทุกคน เขาทำ packaging ให้มันเป็นเหมือนแบบว่าเราไปซื้อผลไม้ในซูเปอร์ คือบีก็เพิ่งเห็นคนลงทวิตเตอร์แล้วก็แบบอ่ะ น่ารักปะ
แดงสวยเนาะ
เนี่ยเห็นปะแค่หยิบขึ้นมาก็มีคนจะเอาแล้วอะก็ราคานะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาท ตามมาจากพี่บิงลด ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกออเดอร์ แล้วก็แถมฟรีสติกเกอร์ แล้วก็เนี่ย detail ข้างล่างเขาจะปักปักคำว่าอะไร cute but cool แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบว่าโลโก้ร้านเขา เฮ้ยสีแดงน่ารักอะเก๋ปะ เก๋มาก อันนี้ผ้าดีมากเลยอะดูดิแล้วทรงแบบโอเคมากหุยเสื้อน่ารักมากๆ เสื้อ oversize นะคะ มีสองลายราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ Cherry Mood โอ้ยเป็นแบบลายเชอรี่คำว่ามูดน่ารักมาก แล้วแบบผ้าดีมาก อันนี้ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเนื้อผ้าคือแบบดูใส่สบายอะโครงคอต่างๆ คือเย็บอย่างดี เป็นผ้าที่แบบว่าเนื้อแบบดีอะนี้ Spice Squad ข้างๆเขาก็จะมีแบบ detail เป็นแบบว่าร้านเขาต่างๆลดนะ เป็นแบบเสื้อยืดแนว oversize นะคะ ใครหาเสื้อยืดสายเการ้านนี้ปังมากไปค่ะอ่ะ ร้านนี้ใครหากระเป๋าราคาน่ารักแนวสายเกานะคะ ร้านชื่อ Every Damn Day นะคะ เป็นกระเป๋าแนวแบบเข้ากับทุกลุคง่ายๆเนาะ กระเป๋าเขาเริ่มต้นแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น คือราคาดีงามมากๆ แล้วก็ถ้าใครมาจากช่องเราให้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อกระเป๋า สอง ใบขึ้นไปนะคะ ใบแรกใบนี้น่ารักมาก เกาหลีมากเฮ้ยน่ารักอ่ะ หนังดีด้วยนะ นี่ อุ๊ยราคาดี สามร้อยห้าสิบ บาท ก็ซื้อ สอง ใบลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จับคู่กับเพื่อนแล้วก็ไปหาตำกัน เป็นหนังแบบว่าแนวสีไงมันใส่ง่ายไง อย่างชุดที่เราเลือกมารอบนี้คือใช้กับใบนี้ได้หมดเลยปะได้ปะได้ อันนี้จะเป็นแนวแบบง่ายๆบ้าง ก็จะมีสายยาวมาให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ถือแบบนี้สีน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็อีกใบหนึ่งน่ารักเนาะแบบผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้ แล้วก็เป็นแนวมินิมอล สามารถปรับสายมาสะพายเป็นแบบ cross body ได้ เก๋มากแม่ อ่ะ ร้านนี้ค่ะ Kobe สิบเก้า ปัง ร้านนี้ปังค่ะ ก็จะเป็นแนวแบบสายห้อยของแมสนะคะ มีสองขนาด ชอบ เออ จะเป็นเส้นจาก Summer Collection นะคะ สามารถใส่เป็นสร้อยคอได้ด้วย แล้วก็เอาเป็นสายของแมสได้ ก็จะอยู่อย่างนี้ งานแบบดีไซน์ลูกปัดแต่ว่าพันสองรอบได้ น่ารักมาก เป็นลายเดซี่แบบนี้นะคะ เป็นแบบงาน handmade เนาะ อ๋อ อันนี้เป็นกำไลข้อมือกับกำไลข้อเท้า อ่ะ นี่ใส่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ย กูชอบอันนี้มากๆจริงๆ อันนี้ก็คือเหมือนกันแหละ เป็นสายของแมส ร้านนี้ก็จะเป็นแนวแบบหวานๆหน่อยเนาะ มีความแบบเป็นลูกปัดคือใส่แล้วมันดูน่ารักแล้วก็ match กับชุดง่าย อันนี้จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้ ใครหาสายคล้องแมส แนะนำว่าให้ไปตำโดยเฉพาะรุ่นที่เป็นเดซี่อันนี้คือปังมากๆ โอ้ยร้านเนี้ยปัง ร้านนี้จากร้านชื่อ Cutie Color นะคะ แนวเสื้อหนาว ขนนุ่มๆ เก๋ๆ แต่ละชิ้นเขาก็จะมีตั้งแต่ราคาแบบ สองร้อย ร้อยหนึ่งจนถึง ห้าร้อย กว่าบาท แต่ว่าเขาลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย หุยน่ารักอ่ะ อันนี้จะเป็นเสื้อหนาวแบบไหมพรมแบบผ้านุ่มมากๆ แบบใส่คลุมได้เหมือนใครขี้หนาวอะลดมากเราก็ใส่ไปทำงงทำงาน สีฟ้านี้จะเป็นแบบบางลงมา จริงๆใส่แบบกับเดรสใส่เดี่ยวอะไรต่างๆนานาข้างในได้หมดเลย เอาไปหาใส่กับกางเกงยงกางเกงยีนได้หมด อันนี้จะเป็นพวกเสื้อใส่เดี่ยวแบบที่เป็นแบบข้างเดียวอะเสื้อหมาเสื้อเด็กไอดอลสองร้อยห้าสิบบาท ก็จะเป็นจิ๋วๆเงี้ย สีน่ารักมากเลยอะไปค่ะ ใครหาของน่ารักน่ารักไปหาตามร้านนี้นะคะจากร้านมันทูซัน Official นะคะ เป็นเสื้อ crop collection ใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วก็มีกระโปรงตารางด้วย สองร้อยยี่สิบเก้า บาท อุ๊ย มึงลดให้เยอะมาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการสินค้าเพียงแคปคลิปมาได้เลย หุยชอบมากเลยอ่ะ เราก็สามารถใส่กับแบบเสื้อต่างๆ ทุกคนไปหาตามกระโปรงตัวนี้ แล้วก็ match กับเสื้อสีฟ้าที่เป็นเสื้อหนาวร้านเมื่อกี้ คือได้มากได้ลุคไปคาเฟ่แล้วหนึ่ง หรือจะหาตามตัวนี้คู่กับเสื้อร้านนี้ได้ปะได้แล้วหนึ่งผ้าเขาเลือกเองออกแบบเองแล้วราคาดีมากนะคะ สองร้อยยี่สิบเก้า ลดไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดสิ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาท ถูกมาก สีเขียวหนึ่ง match อย่างหา match กับเขียวนี้ได้ปะได้ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งเป็นสีเหลือง อันนี้จะเป็นลายเล็กๆ อุ้ยน่ารักอ่ะ ตัวน้อยมาก แล้วก็ใส่กับเสื้อหนาวร้านนี้ได้ปะ ได้ มันจะได้อะไรขนาดนั้นก่อน เคยคิดว่าจะหมดใช่ปะแต่นี่คือเสื้อ crop มีคนฝากของให้ เขาบอกฝากให้พี่สารันทำงานสู้ๆนะคะ อุ้ยพี่สารันขอบคุณน้องเป็น message หน่อยค่ะ อ่ะทุกคนจะบอกว่ากระโปรงร้านนี้มีถึง เอว ยี่สิบเก้า สามสิบ สั่งได้หลายไซส์มาก แล้วก็เสื้อ crop อะราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณเนี้ย อันนี้จะเป็นลายเบคอน อันนี้ลายมะเขือเทศหุยทรงดีนะเนี่ย แซบ ครัวซองไข่ดาว คือจะบอกว่าผ้าโอเคมาก แล้วมันจะเป็นทรง oversize อะต่อไปนะคะจากร้าน Another Morning จะเป็นแนวแบบว่าดีไซน์ handmade ก็คือให้ดูจากซองเขาก่อน ซองเขาน่ารักปะหุยน่ารักมากเลยอะ เป็นของดีไซน์เขาวาดเองนะคะ เนื่องจากว่าร้านเขาเพิ่งเปิดนะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แถมสติกเกอร์ตัวเล็กอันนี้ไปให้ด้วย อันนี้เป็น Griptok นะคะ เคส AirPods นะคะ น่ารักมากค่ะ แล้วก็มีตัว B แบบนี้ด้วยทุกคน แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ที่เขาเป็นลายที่ดีไซน์เอง ก็จะเป็นลายแบบ หมีทำสวน หมีเก็บดอกไม้ หมีนั่งโซฟา สติกเกอร์ หกสิบห้า บาท เคส AirPods สองร้อยสามสิบ บาท แล้วก็ Griptok หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คุ้มมาก อ่ะ แล้วก็แถมอันนี้ให้ด้วยนะคะ ซื้อของลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เอาเป็นว่าสารพัดหมีไปที่ร้านนี้นะคะ เฮ้ย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก หมวกจากร้านชื่อว่า Cotton Candy Smiley Land นะคะ สามร้อยเก้าสิบ บาท จริงๆเขามีทั้งหมด หก สีนะคะ หนึ่งใบเหลือ สามร้อยแปดสิบ ส่งฟรี แล้วก็ สอง ใบเหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ สำหรับ ยี่สิบ คนแรกนะคะ สีที่เราซื้อจะเป็น Crackle กับ Baby Carrot อันนี้ก็จะเป็นหมวกของเขา จริงๆ หมวกทรงนี้คือบอกเลยว่าต้องหาตามนะคะ และราคาดีมาก ทรงสวยมาก จะเป็นลายแบบ Smile Now for Happy Day คือจะไม่พูดเยอะ ถ้าส้ม Baby Carrot ส้มยังไง แต่อันนี้จะเป็นส้ม Baby Carrot ที่ดูเข้มขึ้นมา โอ้ย น่ารักมาก เป็นตุ้มหูที่เก๋มากๆนะคะ แนวแบบวินเทจอะแนะนำร้านนี้ แล้วแบบนี้คือมันหายากมาก ไม่ค่อยซ้ำร้านอื่นนะคะ แนะนำไปที่ร้านเบตตี้ยานานะคะ เป็นของ handmade เช่นกัน แล้วก็แต่ละแบบมีจำนวนจำกัด หรือว่าเป็นแบบชิ้นเดียวเท่านั้น ตัวก้านเป็นสแตนเลส สแตนเลสไม่มี มีแต่สแตนเลสเขาเขียนเลยนะ รูหูปลอดภัยแน่นอนน่ารักอะกูชอบมากเลยอะคืออันเนี้ยสามร้อยเก้าสิบ จะเป็นลายดอกดอก อันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ จะเป็นลายสกอต คือช่วงเนี้ยอินไงกับแบบใส่ที่คาดผมอะไรเงี้ย แล้วใส่พวกตุ้มหูแบบเนี้ยมันจะดูให้เป็น feel แบบยุคแบบ สมัยแบบวินเทจอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น สามร้อยเก้าสิบ บาท ดีมากทุกคน อันนี้ สองร้อยเก้าสิบ เป็นสีเรียบๆ แล้วก็อันนี้ สามร้อยเก้าสิบ จัดจ้านในย่านนี้หุยน่ารักอะดูดิ คือเก๋มาก แล้ววันไหนเราก็แต่งตัวแบบส้มๆใช่ปะแล้วเราก็แบบมีที่คาดผมหนึ่ง match คืออันเนี้ยก็ออกมาดูเด่นแล้ว เป็นอะไรที่ตุ้มหูที่ใส่แล้วจบ อ่าร้านนี้นะคะ จากร้านที่ชื่อว่า need ที เอช นะคะ จะเป็นร้านซิลิโคนแปะน้องน้องจุ๊กนะคะ คือล้างน้ำสะอาดผึ่งให้แห้งแล้วก็แปะพลาสติกเก็บในที่แห้งจากช่องคุณบิงแคปมาเหลือ สองร้อย บาทจาก สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ซึ่งข้อดีแบบนี้คือมันสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะ เปียกเหงื่อเปียกน้ำอะไรใดๆก็ไม่หลุด แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นเนื้อ matte รุ่นไร้กาว คือมีหลายเนื้อมากๆ ก็คือเหลือ สองร้อย บาททั้ง สอง อัน แล้วก็อันนี้จะเป็นบูทเทปจัดแต่งทรงเป็นแบบนี้ ห้า เมตรนะคะ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท แปะจัดทรงได้ตามใจชอบก็คือเหมือนแบบมึงจะปึ๊บปับมึงจะพันสามชั้นเป็นมัมมี่หรือมึงจะพันรอบหัวอะไรเงี้ยก็คือน่าจะได้หมด เลยครึ่งทางแล้วต้องดูต่อเพราะว่าเด็ดจริงๆ ร้านนี้ชื่อร้านว่า boredom dot bkk จะเป็นเหมือนแบบว่าหนังยางต่างๆ ซึ่งร้านนี้ที่เราเลือกมาเพราะว่าเป็นหนังยางที่ไม่ค่อยเห็นที่ไหน เพราะว่าเขาจะเป็นหนังยางที่มี reflect เว้ยบางทีแบบว่าเอ๊ะหน้าเทาอะไรเงี้ยเราก็อยากให้หนังยางเด่นกว่า ก็คือแฟดมาหน้ากูไม่เทาเพราะว่าหนังยางกูเด่นกว่าอย่างงี้ คือมองอย่างเงี้ยมันจะไม่สะท้อนแสงเว้ยแต่มันต้องเปิดแฟลชอะ get ปะแล้วหนังยางมันจะแบบสะท้อนแสง อันนี้จะเป็นรุ่นที่เป็นแบบว่าโซล่าเป็นแนวแบบว่าวิงวิงซึ่งหนังยางเขาน่ารักมากเลยอะรุ่นกากเพชรอันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาท สองอันร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยผูกไปค่ะตรงนี้ค่ะ จากร้านนี้นะคะ ชื่อร้าน ไอ จี ว่า Casual Glory นะคะ เขาบอกว่าส่งมาให้ สอง เซต เอาไป mix and match ได้เยอะมากเฮ้ยอันนี้น่ารักมากเห็นอีปื้มใส่แล้วแบบรู้สึกว่ามันปังอะอ่ะนี่ก็จะเป็นเสื้อยืดแบบนี้ ซึ่งเสื้อยืดจะเป็น oversize แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ให้เหมือนแบบเอาเสื้อเชิ้ตอะมา match เข้าไปอีกทีนึง มันก็จะได้ลุคเกาๆแบบใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็มีเสื้อยืดอยู่ข้างในอย่างเงี้ยน่ารักปะ
หรือว่าเขาเสื้อเชิ้ตไว้ข้างในเอาเสื้อยืดข้างนอกวะ
น้ำเงินฟ้า เอาเสื้อเชิ้ตไปข้างในเอาเสื้อยืดไปข้างนอก
อ่า
ก็มันได้เหรอวะ จริงๆร้านเนี้ยคือเหมือนเขาก็จัดเซตมาให้ ซึ่งเราว่ามันก็ง่ายดี เสื้อเชิ้ตสีชมพูแบบนี้นะคะทุกคน เสื้ออันนี้เป็นหุยน่ารักอ่ะ คือเนี่ยถ้ากูไปเกาหลีกูได้แหละแบบเนี้ยกูได้ใส่ละ คือมันดูน่ารักแล้วก็ใส่ขาสั้นอะเออ ร้านนี้เป็นอีกร้านที่ขายตุ้มหูแล้วก็ปังมาก ชื่อร้านว่า วาย วี ไอ เอส อ่านว่า if เหรอ มีโปรโมชั่นสั่ง สอง รายการจัดส่งฟรีซื้อ ห้า แถม หนึ่ง พิเศษก็คือถ้ามาจาก UNBOX brinkkty เนี่ยลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลย packaging ลดปะหุยมึงน่ารักมากอ่ะหุยดี อันนี้จะเป็นแนวแบบทองทองนะคะ อันนี้สองร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าแบบนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาท ช่วงนี้ฮิตมากก็คือเป็นแบบติดหูไปเลยหุยงานดีมากอ่ะ เนี่ยเป็นงานแบบโลดอ่ะ แป้นดีไซน์เขาเลย นี่จะเป็นตัว J ปะ อันนี้น่ารักมากๆ ก็คือจะเป็นแนวเซตสองอัน อันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ อันนี้ สามร้อยเก้าสิบเป็นน่ารักเนาะ อันนี้น่าจะเป็น jewelry box ปะ สี่ร้อยเก้าสิบ อู้ เป็นสองชั้น เอาไว้พกพาได้ สีสันใดๆ คือปังมาก นี่ อันนี้ก็เป็นร้าน Summood นะคะ ไอ จี ชื่อ summood dot official นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ถ้าใครดูซื้อ สาม ตัวขึ้นไปส่งฟรี จนถึงสิ้นเดือนนี้อุ๊ยน่ารักอ่ะ นี่ผ้าดีด้วย เป็นลายหมูสามตัว จะบอกว่าลายเขาเยอะมากๆ คือเพื่อนๆอ่ะดูลายได้เลยหุ้ยลายนี้สวยเนาะอีลายแกงให้ทายเท่าไหร่ก่อนหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เนี่ยลายนี้ก็น่ารักเนาะ จริงๆลายเขาเก๋มากเข้าไปดูได้เลย มีหลายแบบหลายลาย อ่ะสองร้อยเก้าสิบ บาทเขาบอกว่าเพิ่งมานะคะ อันนี้ ใครอยากสั่งก็ไปสั่งได้เลยนะคะ ใครหาพวกแบบเสื้อยืดน่ารักน่ารักหรือว่าถุงพงถุงผ้าต่างๆ ไปที่ร้านนี้เสื้อยืดดีมากหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นทำไมคนเรามันแบบมีไอเดียได้ขนาดนี้ โปรโมชั่นบอกว่ามาจากคลิป brinkkty นะคะ สิบ คนแรกลดราคาให้เคสเหลือ สามร้อยห้าสิบ สมุดเล่มใหญ่ แปดสิบ สมุดเล่มเล็ก ห้าสิบ สติกเกอร์ สี่สิบ ร้านนี้ชื่อร้านว่า So Cute Stuff นะคะ ถ้าเมื่อก่อนเรียนหนังสือต้องแบบซื้อต้องหาตามมาอะโอ้ยโคตรแบบมีสีสันทุกอย่างดูเข้ากันมาก อันเล็กเป็นแบบนี้ สิ่งที่น่ารักที่สุดใน สามสิบแปด ร้านโลกนี้คือเคสร้านนี้ คือเขาจะมีเคสสองแบบอุ้ยน่ารักมาก แล้วก็จะมีลายเป็นแบบว่าอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วย ร้านนี้ชื่อร้านว่า ยี่สิบสอง April นะคะ ยี่สิบสอง เมษาร้านเป็นต่างหู handmade ปั้นเองทุกชิ้น มีแค่แบบละชิ้น เพราะว่าเขาทำมือทุกอันเลยนะทุกคนร้านนี้คือเป็นเหมือนทำมือเหมือนกันเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยของมันดูแบบมีคุณค่า แล้วก็ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสามร้อย บาทเท่านั้น นี่เขาก็จะมีถุงผ้ามาให้ด้วย อันแรกนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบ handmade เห็นปะเขาจะเป็นเหมือนแบบงานแบบว่าวาดระบายสีต่างๆ ซึ่งมันเป็นดินอะแล้วมันแบบน่ารักมากๆ อย่างอันนี้ก็จะเป็นแบบลายเดียวกัน ซึ่งแต่ละอันจะมีแค่ชิ้นเดียวนะคะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบจิ๋วๆแบบนี้ ซึ่งจริงๆเขาจะมีหลายดีไซน์มากเลยนะ อย่างถ้าใครชอบแบบมีตุ้งติ้งอย่างเงี้ยเขาก็จะมีตุ้งติ้งแบบนี้ด้วย แล้วคือสีอันนี้มันจะเป็นแบบแนวน่ารักน่ารักอะเนาะ อันนี้ดูทำยากมากอะจะเป็นเหมือนลายเสื้อเลยอะลายแบบเสื้อไหมพรมอะแล้วใครที่อยากได้แนวแบบเป็นน้ำทะเลอะเขาก็จะมีแบบนี้ทุกคน จริงๆลายเนี้ยเขาก็จะมี item อื่นๆอีกนะคะ เพื่อนๆต้องลองเข้าไปดูใน ไอ จี เขาเพราะว่าเขาเก๋มากอยากให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆ จะเห็นว่าเขาปั้นเองวาดเองหมดเลย ร้านนี้นะคะน่ารักมาก ชื่อร้านว่า Stinky มันชี่หรอมันสกิน เป็นงานดีไซน์นะคะ ร้านนี้น่ารักมาก น่ารักมากๆ ไม่ไหวแล้ว และนี่ก็คือเสื้อลายปักผีเสื้อ น่ารักมากเป็นแบบงานปักแบบนี้ มันมีความแบบไว้แบบวินเทจอะ get ปะซึ่งตอนนี้ลายผีเสื้อก็คือถือว่าเป็นลายที่มามาก แล้วจะบอกว่าผ้าเขาเป็นผ้าที่แบบปังมาก สีชมพูลายปักผีเสื้อ ซึ่งมัน detail คือดีไซน์เอง แล้วคือลายแบบตัวนี้คือเชียร์สุดๆ สุดใจให้ซื้อนะคะอ่ะอย่างอันนี้ก็ ห้าร้อยสามสิบ เหมือนกัน อันนี้อย่างอันนี้ก็จะเป็นแบบฟอนต์ตามชื่อได้ อย่างของบิงเนี่ยก็ตัว B เนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหมวก bucket ที่เป็นลายปักของร้านเขาเลย ซึ่งอันเนี้ยน่ารักมากๆ ราคา สี่ร้อยแปดสิบ เขาลดเหลือ สี่ร้อยสี่สิบ นะคะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดู ปุยดีปะ แล้วก็ match กับกระโปรงอันนี้ ซึ่งกระโปรงอันนี้อย่างที่บอกคือจะเป็นงานวินเทจร้านเขาราคา สามร้อยห้าสิบ เข้ากันแบบไม่มีเหตุผล แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นเสื้อเป็นแบบสกรีนธรรมดาบ้าง อันนี้จะไม่ได้ปักนะคะ ราคาลดให้เหลือ สี่ร้อยห้าสิบ จาก สี่ร้อยเก้าสิบ ผ้าเขาดีทุกอันนะคะทุกคน จะเป็นฟอนต์ดีไซน์ต่างๆ เขาขายสติกเกอร์ด้วยน่ารักมากเป็นน้องวัว ร้านนี้ชื่อร้าน Be Love and Hate นะคะ โปรโมชั่นเขาให้คือส่งฟรีสำหรับลูกค้าที่ตามมาจากคลิป แล้วก็เสื้อยืดเขาอะคือทำมาจาก reuse พลาสติกนะ อันนี้เก๋ มากๆราคาเสื้อคือ สามร้อยหกสิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ มันจะเป็นเสื้อแนวแบบสาวๆวินเทจนิดนึงที่จะแบบว่าไป girl อะซึ่งอันเนี้ยเขาจะเป็นพลาสติกที่ reuse มา ก็จะมาเป็นแบบ detail ดอกไม้บนเสื้อร้านนี้เก๋มาก คือเราใส่กับกางเกงแบบขาบานๆอะไรอย่างเงี้ย จะดูเป็นแบบชะนีซ่า มึง get ปะน่ารักเก๋มาก อันนี้ก็คือจะไม่ซ้ำร้านไหนเช่นกัน คือจะดูเป็นคนเก๋ๆขึ้นมา นี่ แล้วจะบอกว่าเสื้อกล้ามทรงแบบเนี้ยคือใส่แล้วผอม ใส่แล้วปัง มีความแบบฝ่อนิดๆกรุบหน่อยๆ ร้านนี้จะชื่อว่า Daisy Landy นะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ บาท โปรก็คือส่งฟรีทุกรายการ เนี่ยเห็นป่ะผ้าเขาจะดูแบบผ้านิ่มมากจริงๆ อันนี้อยากให้จับอ่ะมึงลองจับดีนิ่มปะเออ นิ่มมาก แล้วก็เป็น crop ที่สามารถใส่กับกางเกงได้ไม่สั้นจนเกินไปนะคะ อันนี้จะเป็นคำว่า Mom I am a rich man สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ Oversize เป็น สองร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน เป็นสีแบบ earth tone บ้าง ซึ่งก็เป็นสีฟ้าที่ตัดกับสีน้ำตาล ใครหาตามเสื้อยืดราคาน่ารักผ้าดีเป็นอีกร้านนะคะ แต่อันนี้เขาก็จะเน้นเป็นแบบบทเนาะ เป็นแบบคำพูดต่างๆ ไปค่ะ อันนี้เหมือนจะสุดท้าย แต่บอกเลยว่าโคตรปัง ร้านชื่อ Rare Meme Studio ซึ่งเขาก็จะมีเป็นแบบโลโก้ก็คือน้องหมีตัวนี้ทุกคนหุยน่ารักมากๆเลยอ่ะ ผ้าดีมากเป็นทรง oversize ผ้าแบบสไตล์แบบเสื้อยืดเกาหลีอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบงานดีไซน์เนาะ มันจะเป็นแบบ detail ทุกอย่างเห็นปะอันนี้เขาขายอยู่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ เขาบอกว่าเขาให้โปรนะคะ จะได้พอดีกับ ห้าร้อย บาท ถ้ามาจากคลิป unbox เนี้ยเขาลดให้ร้อยหนึ่ง เออ เมื่อซื้อเสื้อยืดรุ่นนี้ก็จะเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็จริงๆเขาส่งมาให้เพิ่ม อันนี้คือมันจะเลยราคาที่เรา unbox แต่ว่าไหนๆเขาก็ส่งมาแล้ว คือเขาจะมีขาย jogging pants ด้วยนะคะ ซึ่งราคามันจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะเป็นแบบทรงแบบนี้ ซึ่งเขามีหลายสีมากๆ แล้วมันน่ารักมากๆ ผ้าแบบสไตล์เกาหลีเลยอะแนวสีสัน แล้วก็จะเป็นแบบผูกเอวด้านในแบบนี้ ข้างหลังเขาก็จะเป็นโลโก้ร้านเขา และเราก็เดินทางมาถึง สอง ร้านสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ร้านนี้ชื่อร้านว่า Something Go ค่ะรอป้า ก็จะเป็นผ้าแบบเก๋ๆอย่างนี้ แล้วก็จะมีสีนี้ด้วย เป็นผ้าคาดผมแบบเก๋ๆนะคะ ใครอยากหาตามไปตามด่วน แล้วก็จะเป็นแบบกระเป๋าผ้าที่เขาบอกว่าเป็นดีไซน์เอง นี่เป็น happiness อ่ะ เน้นความสีสัน colorful มีความแบบน่ารักกรุบปะคือเลิศอ่ะ ไปหาตาม ร้านนี้ชื่อว่า Miss Carmolly นะคะทุกคนหุยใครหาแหวนแนวที่เราบอกอะไปหาตาม ร้านนี้คือน่ารักมาก เป็นร้านสุดท้ายแล้วอ่ะอย่างรุ่นนี้เป็น best seller หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท อันนี้เป็นแบบสั่งทำชื่อได้ราคาวงละหนึ่งร้อยยี่สิบ คือจริงๆแหวนอย่างเงี้ยต้องหาใส่แบบเยอะๆ เป็น handmade ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ คือมันชวนฝันนะมึงหุยน่ารักมาก แล้วก็เป็น handmade ทั้งหมด ก็คือเพื่อนๆสามารถสั่งได้เลย อยากได้แบบตัวอักษรเป็นฟอนต์เป็นชงเป็นชื่อใดๆ หรือว่าเป็นเซรามูน แล้วก็บอกว่าคือแหวนอย่างเงี้ยมันต้องใส่หลายๆนิ้ว และนี่นะคะก็คือคลิป unbox ทั้งหมดทั้งมวลของเราพูดจนปากซีดปากเซียว ใครอยากหาตามร้านไหนชอบร้านไหนนะคะ พุ่งตัวไปตามด่วนๆ เพราะว่าแต่ละร้านเราคัดมาแล้วราคาอยู่ในงบ ห้าร้อย บาท ซึ่งปังมากๆ คือสวยเกือบทุกอันเลยที่เราเลือกมา แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะมี unbox อะไร ใครอยากดูอะงบเท่าไหร่เม้นมาใต้นี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนช็อปให้มันค่ะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์